มึงดูอะไรดู
อ๋อดูเบียร์ครับ
ดูทำไมดูเบียร์
อ๋อดูว่ามันจะเย็นไหมครับพ่อ
อ๋อเหรอ
ครับ
ดูเบียร์เสร็จแล้วมึงไปไหนต่อเนี่ย
อ๋อไปดูไบครับ
ไปดูไบไปทำอะไร
ผมมีเพื่อนอยู่ดูไบครับ
เอาไปเยี่ยมเพื่อน
ไปเยี่ยมเพื่อน
แล้วจากดูไบไปไหนต่อ
อ๋อไปดูโฮมครับ
ไปทำอะไรดูโฮม
โฮมวัสดุก่อสร้างครับ
อ๋อไปซื้อวัสดุก่อสร้างไปทำอะไรวัสดุก่อสร้าง
อ่าครับผม ไปสร้างบ้านให้แม่อยู่ครับ
โอ้ทำไมแม่อยู่มือหนึ่งกตัญญูนะแล้วไปดูอะไรอีกทีไปอะไรดูอะไรอีก
ครับผม ครับ ดูอีกที่นะครับ
ดูอะไร
ดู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 เธอทำ
อ๋อ
ทำไมถึงทำกับฉันได
ดูเธอทำทำไมถึงทำฉันได้แล้วไปดูอะไรต่ออีก
้ ก็ดูเมียครับ
ดูเมียที่ไหน
ที่สวนลุมครับ
เอ้าเมียไปทำอะไรที่สวนลุมอ่ะ
อ๋อว่างๆก็ไปจับแขกครับ
เอาไปจับแขก
ครับ
ได้เยอะไหมล่ะ
ก็ได้ครับสิบยี่สิบคนเลยครับผม
อ๋อเหรอ
ครับ
ได้พอได้ค่าข้าว
พอได้ค่าข้าว
สิบยี่สิบคน
ครับ
เหรอ
ครับผม
ดูดูดู
ดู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 เธอทำ ทำไมถึงทำกับฉันได้ ดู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 เธอทำ ทำไมถึงทำกับฉันได้ ดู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 เธอ